สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูวุ้นกะทิลูกชุบ ขนมไทยหน้าตาน่ารัก ต้นทุนต่ำแต่ต้องใช้ความปราณีตในการทำนิดนึงนะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ใช้ถั่วเขียวเราะเปลือก สองร้อยห้าสิบ กรัม นำถั่วไปล้าง สี่ถึงห้า รอบ หรือจนกระทั่งน้ำล้างถั่วไม่มีสี สังเกตดูนะคะ ช่วงที่ล้าง หนึ่งถึงสอง น้ำแรกเนี่ย น้ำล้างถั่วจะค่อนข้างเหลืองแบบนี้เลย ล้าง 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 ล้างไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายแล้ว น้ำล้างถั่วใสไม่มีสีแบบนี้นะ ตอนนี้เทน้ำทิ้ง แล้วก็นำถั่วที่ล้างเรียบร้อยแล้ว เทใส่หม้อ การทำถั่วให้สุกมีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นนึ่งในหม้อหุงข้าว นึ่งในซึ้ง แต่วันนี้ป้าจะใช้วิธีการต้มค่ะ ซึ่งวิธีนี้ไม่จำเป็นต้องแช่ถั่วทิ้งไว้หลายๆชั่วโมง เทน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมถั่ว โดยจะเทน้ำให้ท่วมถั่วประมาณหนึ่งข้อนิ้ว จากนั้นถ้าใครมีใบเตยใส่ใบเตยลงไปสัก สามถึงสี่ ใบ นำถั่วขึ้นต้มด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อน หรือถ้ากลัวไหม้ใช้เป็นไฟอ่อนๆก็ได้นะคะ ต้มจนกระทั่งถั่วสุกแล้วก็นิ่ม สำหรับป้าป้าใช้เวลาในการต้มอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ในระหว่างที่ต้มพยายามคนถั่วบ่อยๆเป็นระยะๆนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถั่วจะไหม้ ตอนถั่วเดือดระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะฟู่ล้นออกจากหม้อ หลังจากต้มต้มไป ถ้าเกิดว่าถั่วยังไม่สุกแต่ว่าน้ำที่ต้มถั่วเนี่ยมันแห้งแล้ว เราสามารถเติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไปได้เล็กน้อย เติมทีละนิดก็พอเนอะ ถ้าเกิดว่ามันยังแห้งอยู่ก็ค่อยๆเติมเพิ่มทีละน้อย เนื่องจากว่าถ้าน้ำมันเยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะใช้เวลาในการกวนนาน หลังต้มเสร็จน้ำที่ต้มถั่วจะแห้งประมาณนี้เลยนะจ๊ะ วิธีเช็คว่าถั่วสุกหรือยังก็ตักถั่วขึ้นมานิดนึง แล้วก็ลองบี้ดู ถ้าถั่วสุกนิ่มบี้ได้ง่ายก็ใช้ได้แล้ว หรือจะลองชิมดูด้วยก็ได้ค่ะ หลังจากต้มถั่วสุกแล้วตักใบเตยออก ถัดมามาปั่นถั่วกัน การปั่นถั่ววัตถุดิบสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือกะทิ วันนี้ป้าหนึ่งเลือกใช้กะทิตราอร่อยดี หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้กล่องขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรเหมือนกับป้านะคะ ใช้งานสะดวกมากเพราะว่าเขามีฝาแคปเปิดง่ายใช้สะดวก ถ้าใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้นานถึง ห้า วัน เขย่ากล่องก่อนเปิดฝาแล้วเทหัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปในเครื่องปั่น ตามด้วยน้ำตาลทราย หกสิบ กรัม หรือเศษ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง แล้วก็ถั่วที่ต้มสุกแล้ว ปั่นส่วนผสมทั้งหมดจนกระทั่งเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน เทส่วนผสมเนียนๆที่ปั่นได้ลงในกระทะ นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟแล้วกวนด้วยไฟอ่อนหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อน พยายามกวนบ่อยๆ คนตลอดเวลาได้จะดีมากๆเลย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวส่วนผสมจะไหม้ ป้าใช้เวลาในการกวนถั่วประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที ระยะเวลาที่ใช้อาจแตกต่างกันนะ ขึ้นกับความแรงไฟ ขึ้นกับความชื้นของถั่วด้วยค่ะ ป้าป้า แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าถั่วที่กวนเนี่ยมันใช้ได้แล้ว วิธีเช็คนะคะ ถั่วที่กวนเสร็จแล้วจะต้องแห้ง ร่อนจากกระทะ ไม่ติดพายยาง ลองหยิบถั่วมาปั้นดู ถั่วจะต้องไม่ติดมือนำถั่วกวนที่ได้ใส่ชามแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งอุ่น แนะนำว่าให้เทใส่ชามแบบนี้นะ อย่าทิ้งไว้บนกระทะค่ะ เพราะว่ากระทะเนี่ยเขามีความร้อนหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวถั่วมันจะไหม้หรือแห้งจนเกินไปได้ เมื่อถั่วอุ่นแล้วนวดให้ถั่วเนียนขึ้น การนวดทำได้สองแบบนะคะ แบบแรก ใช้น้ำมันพืชทามือบางๆแล้วนวดเพื่อป้องกันไม่ให้ถั่วติดมือ หรืออีกวิธีหนึ่งนำถั่วใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ แล้วก็นวดในถุงเลยจ้า นวดนวดขยำขยำขยำไปเรื่อยๆจนกระทั่งถั่วกวนเนียนสวย แบ่งถั่วที่นวดแล้วเป็นก้อนก้อนละ ห้าถึงหก กรัม ถั่วหนึ่งสูตรจะสามารถแบ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก้อน แบ่งแล้วคลึงให้กลมนะ ในระหว่างที่ทำให้หาผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆ คลุมถั่วไว้ตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้แห้ง หรือจะปั้นแล้วก็เก็บใส่กล่องปิดฝาไว้แบบนี้ก็ได้ ถั่วส่วนที่ยังไม่ได้แบ่งไม่ได้ปั้นก็ต้องใส่กล่องหรือคลุมด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆเช่นกันนะจ๊ะ ถัดมามาดูการปั้น ถั่วที่นำมาปั้นต้องตั้งทิ้งไว้จนเย็นสนิทแล้ว มาดูการปั้นตัวแรกนะมะยม กดถั่วให้แบนลงเล็กน้อย จากนั้นใช้ไม้แหลมหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ กดให้เป็นร่องๆแบบนี้ ง่ายไหมคะมะยม เสร็จแล้วนะ แบบที่สองชมพู่นำแป้งก้อนกลมๆมาคลึงปลาย กดนะคะให้เป็นรูประฆังคว่ำ ใช้ไม้กดให้เป็นร่องที่ฐานด้านล่าง เสร็จแล้วนะคะ ชมพู่ ถัดมาแตงโม นำแป้งก้อนกลมๆมากดให้แบนลง กดแป้งฝั่งใดฝั่งหนึ่งลงมาให้มันเรียบ แบบนี้นะ เสร็จแล้วแตงโม ตัวถัดมาง่ายมาก พริก คลึงให้เป็นท่อนยาวๆ แล้วก็งอ ยากขึ้นมาหน่อยกับข้าวโพด แบ่งแป้งออกมาเล็กน้อย นำแป้งก้อนที่เหลือมาคลึงให้เป็นรูปเหมือนหยดน้ำ ใช้ไม้จิ้มฟันกดให้เป็นร่อง
ข้าวลอซอง กล้วยบวชชี ของหวานกะแซบเด้อ ทำเมืองไทย
นำแป้งก้อนเล็กที่แบ่งไว้มาแบ่งออกเป็นสองก้อน คลึงให้ยาว กดให้แบนลงแล้วนำไปติดค่ะ ทำเป็นเหมือนเปลือกของข้าวโพด อีกหนึ่งแบบมะม่วง นำแป้งก้อนกลมๆมาคลึงปลาย แล้วก็งอเล็กน้อย เสร็จแล้ว ต่อที่แครอท คลึงแป้งให้เป็นท่อนยาว ปลายด้านล่างเล็กกว่าด้านบนเล็กน้อย แล้วก็กดให้เป็นร่อง ตัวสุดท้ายที่จะปั้นให้ดูคือมังคุดนะคะ แบ่งแป้งออกมาเล็กน้อยเก็บไว้ก่อน แป้งก้อนใหญ่ที่เหลืออยู่คลึงให้กลม นำแป้งส่วนที่แบ่งเก็บไว้มาแบ่งออกเป็นสี่ก้อนเล็กแล้วคลึงให้กลม จับถั่วก้อนเล็กแปะลงไปด้านบนของก้อนใหญ่ หลังปั้นเสร็จแนะนำให้ใช้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ถ้าต้องการเก็บไว้สักครู่เนี่ยสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแบบนี้ได้นะคะ ต่อที่การทำวุ้นใสสำหรับลูกชุบใช้ผงวุ้น สี่สิบ กรัมหรือ ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร
ของหวานกะแซบเด้
แช่น้ำกับผงวุ้นทิ้งไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อน แล้วคนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด ผงวุ้นต้องละลายหมดนะคะ ไม่อย่างนั้นลูกชุบของเราจะไม่เงาไม่สวย เมื่อส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายดีแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง ต้มคนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้ง เมื่อได้แบบนี้แล้วปิดเตาพักทิ้งไว้ให้อุ่น ระหว่างนี้มาเตรียมสีผสมอาหารกันนะจ๊ะ สีผสมอาหารที่ใช้จะใช้เป็นสีน้ำหรือสีผงก็ได้ ไม่ว่าจะใช้สีแบบไหนให้เจือจางสีด้วยน้ำต้มสุก ค่อยๆเติมทีละนิดแล้วลองเทสดูค่ะ ว่าได้สีที่ต้องการหรือยัง วิธีการเทสก็คืออาจจะเอาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จิ้มลงไปในสี อย่าลืมคนให้เข้ากันก่อนนะ แล้วก็ไปจิ้มบนกระดาษทิชชู่เพื่อดูความเข้มของสีค่ะ ถ้ามันยังเข้มเกินไปก็เติมน้ำต้มสุกเพิ่มได้ แต่ถ้าสีมันอ่อนเกินไปก็หยดสีผสมอาหารเพิ่ม เตรียมสีผสมอาหารให้ครบตามที่ต้องการนะคะ หลักๆที่ใช้ก็จะมีสีเหลือง สีเขียว สีแดง สีม่วง สีส้ม เมื่อเตรียมสีเสร็จแล้วนำลูกชุบเสียบด้วยไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟัน จุ่มลูกชุบลงในสีผสมอาหารที่เตรียมไว้ ซับสีส่วนเกินออก ตัวที่ป้าใช้ซับอันนี้เป็นทิชชู่ที่ใช้กับอาหารได้นะคะ เสร็จแล้วปักไว้บนโฟมรอจนสีแห้ง เมื่อสีแห้งให้รีบนำไปชุบวุ้นทันที ถ้าตากทิ้งไว้นานเกินไปถั่วจะแตกไม่สวยนะคะ ตัวถัดมาส้มใช้เจ้าลูกกลมๆที่เราคลึงไว้มาจุ่มสีผสมอาหารสีส้มได้เลย ซับสีส่วนเกินออก จุดแต้มสีเขียวด้านบน เสร็จไปอีกหนึ่ง ตัวชมพู่จุ่มในสีผสมอาหารสีแดงหรือสีชมพู แต่จะไม่จุ่มทั้งชิ้นค่ะ เหลือพื้นที่ด้านบนให้มันเป็นสีขาวๆไว้นิดหน่อย อย่าลืมซับสีส่วนเกินออก ถ้าไม่ซับสีบางครั้งสีที่มากเกินไปอาจทำให้ลูกชุบชื้น แล้วทำให้เมื่อชุบวุ้นแล้วไม่เงาไม่สวย รวมถึงอาจจะชื้นจนทำให้ลูกชุบหลุดออกจากไม้ในขณะที่ชุบวุ้นได้ ต่อที่แตงโมยากนิดนึง ใช้ด้านที่เป็นโค้งๆเนี่ยจุ่มลงไปในสีเขียว ใช้กระดาษซับซับสีเขียวส่วนเกินออก เสียบไม้ ใช้พู่กันระบายสีแดงลงไป
กล้วยบวชชีของหวาน
ใช้พู่กันหรือไม้ปลายแหลม จิ้มสีดำแล้วมาแต้มทำเป็นเม็ดแตงโม ไม่ต้องทำให้ใหญ่มากเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขยายตัวขึ้นนิดนึงตอนที่จุ่มวุ้น พริกเลือกได้ว่าจะจุ่มด้วยสีเขียวหรือสีแดง ตัวนี้จะค่อนข้างบอบบาง ถ้าจุ่มไม่ดีบางทีตัวพริกอาจจะหักได้ดังนั้น ถ้าถนัดใช้เป็นพู่กันระบายสีเอาก็ได้นะ มะม่วงเลือกได้ว่าจะจุ่มสีเหลืองหรือสีเขียวหรือสีเขียวปนสีเหลืองก็ได้ สำหรับข้าวโพดให้จุ่มสีเหลืองทั้งชิ้นก่อน เสร็จแล้วใช้สีเขียวระบายตรงเปลือก แครอทก็จุ่มสีส้ม มังคุดระบายสีเขียวที่ด้านบน ตามด้วยสีม่วงที่ด้านล่าง แอปเปิลนี่ก็แค่เป็นลูกกลมๆเหมือนส้มนะคะ แล้วมาจุ่มด้วยสีแดงแต่เว้นพื้นที่ด้านบนไว้เล็กน้อย ด้านบนที่เว้นไว้ให้ระบายด้วยสีเหลือง กลับมาดูวุ้นที่พักไว้ อันนี้ป้าพักมาประมาณ สิบห้า นาทีแล้ว ช้อนผิวด้านบนของวุ้นออก เราจะได้เป็นน้ำวุ้นใสๆอยู่ด้านล่าง เมื่อช้อนผิวด้านบนออกก็พร้อมที่จะนำไปทำขนมแล้วค่ะ นำขนมที่ปั้นลงสีแล้วผึ่งไว้จนกระทั่งสีแห้งดีแล้วมา จุ่มลงไปในน้ำวุ้น ชุบเคลือบขนมด้วยวุ้นให้ทั่วทั้งชิ้น จับตั้งขึ้นแล้วก็เสียบบนโฟม ถ้าใครมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ แนะนำว่าให้วัดอุณหภูมิของน้ำวุ้นที่เราจะใช้ชุบเคลือบขนมเลยค่ะ อุณหภูมิที่เหมาะสมจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส ถ้าวุ้นร้อนเกินไปมันจะไม่ค่อยเกาะติดกับถั่วนะคะ แล้วทำให้ขนมที่ทำเสร็จเนี่ยไม่เงาไม่สวยด้วย อีกอย่างหนึ่งขนมที่ทำเสร็จอาจจะเกิดปัญหาวุ้นแตกหลังจากเก็บไว้ได้ แต่ถ้าวุ้นร้อนน้อยเกินไปจะเจอปัญหาว่าวุ้นเคลือบแล้วหนาไม่เรียบไม่สวยแล้วก็ชุบยากด้วยค่ะ ป้าป้าหนูปั้นถั่วเตรียมไว้ข้ามคืนได้ไหมไม่แนะนำเลยค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อปั้นทิ้งไว้นานๆต่อให้ใส่กล่องอย่างดีหรือคลุมผ้าอย่างดี ถั่วก็ยังจะคงแห้งอยู่ เมื่อนำออกมาชุบสีมันจะแตกไม่สวย ตัวถั่วที่กวนแล้วถ้ายังไม่ปั้นเก็บไว้ได้ไหมเก็บได้นะคะ ใส่ถุงรัดยางหรือใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ วันถัดมาถ้าจะใช้งานแล้วพบว่าถั่วกวนแฉะติดมือ ให้นำถั่วไปกวนบนกระทะเล็กน้อยให้แห้งขึ้นก่อนใช้นะ หลังจากจุ่มวุ้นชั้นแรกแล้วตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งวุ้นเซ็ตตัวดีแล้ว ให้เรานำลูกชุบมาจุ่มวุ้นซ้ำอีกหนึ่งครั้ง พักทิ้งไว้จนกระทั่งวุ้นชั้นที่สองเซ็ตตัว ก็นำลูกชุบนะคะมาจุ่มวุ้นซ้ำอีกหนึ่งครั้งเป็นชั้นที่สาม ถ้าทำทำไปวุ้นในหม้อเริ่มเซ็ตตัวแข็ง ให้นำหม้อน้ำวุ้นตั้งบนน้ำร้อน คนๆซะหน่อยเพื่อไม่ให้ผิวด้านบนจับตัวแข็ง เสร็จแล้วก็ใช้ชุบลูกชุบต่อได้เลยค่ะ หลังจากจุ่มวุ้นทั้งสามชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว พักทิ้งไว้จนกระทั่งวุ้นเซ็ตตัว เมื่อวุ้นเซ็ตตัวดึงขนมออกจากไม้ ใช้กรรไกรตัดวุ้นส่วนเกินออก วุ้นส่วนเกินที่ตัดออกสามารถนำใส่หม้อแล้วต้มเพื่อให้ละลายใช้ซ้ำได้นะคะ จากนั้นตกแต่งตามต้องการอย่างเช่นถ้าจะทำเป็นพริกเนี่ย นำคั่วพริกไปล้างให้สะอาดนะ แล้วนำคั่วพริกจุ่มกับวุ้นใส จากนั้นนำไปประกบกับลูกชุบ พักทิ้งไว้สักครู่ให้เซ็ตตัว ถ้าเป็นลูกชุบรูปอื่นๆ ก็อาจจะใช้เป็นใบไม้ ใบเตย ใบตองตัดแต่ง แล้วก็มาเสียบแบบนี้ได้นะจ๊ะ ทำเสร็จแล้วพักในส่วนของลูกชุบไว้ก่อน ถัดมามาทำตัววุ้นกะทิกัน ใช้ผงวุ้น สิบหก กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ น้ำ เก้าร้อย มิลลิลิตร แช่น้ำกับผงวุ้นทิ้งไว้ สิบห้า นาที นำขึ้นตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อน แล้วคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือ สิบสอง ช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือเศษ สามส่วนสี่ ช้อนชา คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายและเกลือละลายหมด และส่วนผสมเดือดอีกครั้ง
อร่อยดีเรามารำวงรำวงอร่อยดี
เทหัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไป
อร่อยดี
คนคนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือด
รำวง
เมื่อเริ่มเดือดแบบนี้ ปิดเตา
ม่วนแท้นอ
จากนั้นแวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมอุ่น เมื่ออุ่นแล้วก็เทใส่เหยือกใส่กาหรือใส่อะไรก็ได้ที่เทสะดวกสะดวก เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเทลงในถ้วยสำหรับใส่วุ้นกัน ทีนี้เนี่ยน้ำวุ้นที่ได้มันค่อนข้างเยอะ จะใช้รวดเดียวคงไม่ทัน แนะนำว่าเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำวุ้นส่วนที่ยังไม่ใช้งานเซตตัวแข็ง ให้นำน้ำวุ้นส่วนที่เหลืออยู่วางตั้งบนน้ำร้อน แล้วแวะมาคนเป็นระยะระยะนะจ๊ะ เพื่อรักษาสภาพให้น้ำวุ้นยังคงสภาพเป็นของเหลวอยู่ มาดูการเทวุ้นลงถ้วย ถ้วยวุ้นที่ใช้อันนี้เป็นไซส์ปกติขนาดพอดีคำ เทวุ้นกะทิใส่ลงไปให้เต็มถ้วย วุ้นกะทิหนึ่งสูตรจะสามารถใส่ถ้วยได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้วย น้ำหนักวุ้นกะทิต่อถ้วยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรัม การวางลูกชุบบนวุ้นกะทิทำได้สองวิธี วิธีแรก หลังจากเทวุ้นลงไปในถ้วยรอสักพักไม่ต้องให้วุ้นเซ็ตตัวแข็งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้ใช้นิ้วลองจิ้มจิ้มแตะแตะดู วุ้นจะยังดึงๆแบบนี้ รู้สึกได้ว่าด้านล่างยังเป็นน้ำๆอยู่ เมื่อได้แบบนี้แล้วรีบวางลูกชุบลงไป ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าวางลูกชุบเร็วเกินไป วุ้นกะทิยังเซ็ตตัวไม่ได้ที่ ลูกชุบจะจมลงไปด้านล่างของถ้วยไม่สวยนะ ทยอยเทวุ้นกะทิแล้วก็วางลูกชุบไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วน่ารัก ส่วนอีกหนึ่งวิธีถ้าใครมีวุ้นใสเหลืออยู่ เทวุ้นกะทิใส่ถ้วยแล้วตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งได้เลยค่ะ เมื่อวุ้นกะทิเซ็ตตัวแข็งก็ทยอยตักวุ้นใสที่เหลืออยู่หยอดลงไปตรงกลางเล็กน้อย แล้วก็ให้รีบนำลูกชุบวางลงไปบนวุ้นใสก่อนที่วุ้นใสจะเซ็ตตัวแข็งนะ วิธีนี้อาจจะดูยุ่งยากเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าข้อดีก็คือ ตัววุ้นกะทิจะไม่เสียทรง จะไม่เกิดการโค้งงอ และตัววุ้นกะทิจะเลอะสีจากลูกชุบน้อยกว่าวิธีแรก ใครจะทำวิธีนี้อย่าลืมทยอยหยอดวุ้นใส อย่าหยอดพรวดเดียวหมดนะ เดี๋ยวจะวางลูกชุบไม่ทัน ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบลูกชุบ หนึ่ง สูตร สี่สิบแปดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบวุ้นใส หนึ่ง สูตร หกสิบเอ็ด บาท และต้นทุนวัตถุดิบวุ้นกะทิ หนึ่ง สูตร แปดสิบสามบาท สิบห้า สตางค์ เอาต้นทุนตัวลูกชุบ วุ้นใส วุ้นกะทิ แล้วก็ถ้วยวุ้นมารวมกัน ต้นทุนจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสองบาท สี่สิบ สตางค์ต่อสูตร หนึ่ง สูตรทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชิ้น ถ้าทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งบาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์เท่านั้นเอง ต้นทุนต่ำแต่ว่าใช้เวลาในการทำระดับหนึ่งเลยนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุง ค่ากล่อง ค่าจีปาถะอื่นๆ ทำแล้วเก็บได้นานไหม ก็เก็บได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ที่เห็นในกล่องนี้เนี่ยป้าเก็บแช่ตู้เย็นใส่กล่องปิดฝามาแล้ว สาม วัน ชิมดูยังโอเค ยังไม่เสียจ้า สุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า